ข้อ 28 จากรูปกำหนดให้ ABC เป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วและ BEC เป็นรูปสามเหลี่ยมด้านเท่าจงหาขนาดของมุม AFG สำหรับโจทย์แบบนี้เนี่ยก็จะใช้วิธีการไล่มุมไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอมุมที่เราต้องการถูกไหมก็คือมุม AFG ตรงนี้โดยใช้พื้นฐานของรูปสามเหลี่ยมก็คือรูปสามเหลี่ยมด้านเท่าเนี่ยก็จะมีทุกมุมเท่ากันทุกด้านเท่ากันแล้วก็แต่ละมุมใหญ่เท่ากับ60องศาส่วนรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วเนี่ยก็จะมี2ด้านเท่ากันแล้วก็มุมที่ฐานเท่ากันเข้าใจใช่ไหมทีนี้เรามาดูสิเราได้มุมอะไรได้บ้าง สามเหลี่ยมหน้าจั่ว A B C เราก็จะรู้ว่าตรงนี้ ใหญ่90องศาและแสดงว่ามุมที่ฐานคือ45องศาตามพี่ทันไหมมันต้องเป็น45องศาทั้งคู่แล้วก็รวมกันได้180แล้วก็อีกสามเหลี่ยมหนึ่งที่เขาให้มาคืออะไรสามเหลี่ยมหนึ่งคือสามเหลี่ยม BEC เป็นรูปสามเหลี่ยมด้านเท่า BEC เป็นสามเหลี่ยมด้านเท่านั่นก็คือทุกด้านเท่ากันถูกปะ เท่ากันแล้วยังไงเท่ากันแล้วใหญ่มุมแต่ละมุมใหญ่60องศาเพราะฉะนั้นได้แต่ละมุมและ60องศา แล้วก็อย่าลืมว่าตรงนี้เป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วถูกปะด้านตรงนี้ก็ต้องเท่ากับด้านตรงนี้ ทีนี้ เราลองมาไล่มุมกันเดี๋ยววาดรูปใหม่เนาะ ดูซิเราได้อะไรมา วาดเลยนะมีรูปอะไรบ้างรูป นี้คือรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว อันนี้ A B C แล้วไงต่อตรงนี้เป็นรูปสามเหลี่ยม ด้านเท่า B E C ลากมาปึ๊บ ลากมา ตรงนี้คือ G ตรงนี้ตั้งฉากถูกปะตรงนี้เท่าไหร่บ้าง60องศาเป็นรูปสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมอะไรสามเหลี่ยมด้านเท่า อะไรอีกตรงนี้45จากรูป สามเหลี่ยมหน้าจั่ว แล้วเราอยากรู้อะไรเอ่ยอยากรู้ตรงนี้ แล้วก็เราก็มาไล่มุมกัน โดยถ้าสมมติรูปยากกว่านี้น้องๆก็คือไล่ไปเรื่อยๆเลยแล้วเราก็ค่อยดูว่าเอ้ยเราไล่แล้วเราเจออะไรเพิ่มเติมบ้างโดยเวลาไล่เนี่ยดูจากทั้งมุมทั้งด้านที่เขาให้มาเลยนะตอนนี้เรามีด้านตรงเนี้ยเท่ากันถูกป่ะสามเหลี่ยมด้านเท่าแล้วตรงนี้ก็ต้องเท่ากันด้วยเพราะอะไรเพราะมันเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วโอเคไหมตอนนี้เราได้อะไรบ้าง ตรงนี้เราเห็นรูปสามเหลี่ยมอะไรเพิ่มเติมมันจั่วเพิ่มอีกแหละ นี่ตรงนี้ถูกปะมีด้าน AB เท่ากับด้าน BE มันก็เลยเป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วเพิ่มขึ้น เราก็เลยมาหามุมตรงนี้ได้ถูกป่ะว่ามันเท่าไหร่ โดยที่มุมที่ ย่อนี่มันเท่าไหร่นะ60บวก90เท่ากับ150ถูกปะเพราะฉะนั้นมุมตรงนี้ก็คือ180ลบ150หาร2หาร2เพราะอะไรมันต้องเท่ากันทั้ง2ถูกปะทั้งสองมุมเลยเท่ากับ30ส่วน2เท่ากับ15องศา ตรงนี้ก็เป็นมุมเท่ากับ15องศาโอเคปะแล้วไงต่อ เรารู้ตรงไหนอีก รู้ว่าพอไล่ปุ๊บก็จะได้ว่ามุมตรงนี้90ด้วยโอเคปะตรงนี้ก็90องศาเป็นมุมฉากด้วยแล้ว เรารู้มุมนี้รู้มุมนี้หามุมนี้ได้ไหมมุมนี้นะ หาได้ถูกปะมันก็จะเป็น180ลบ90บวก60ถูกปะเท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับ180ลบ150เท่ากับ30องศาตรงนี้ได้30องศา ตรงนี้รู้ตรงนี้รู้รู้มุมนี้ไหม รู้มุมนี้ไหม พอรู้มุมนี้ก็จะรู้มุมนี้ถูกปะเพราะมันเป็นมุมตรงข้ามกันเพราะฉะนั้นเราหามุมตรงนี้เราได้คำตอบเลยถูกไหมเพราะฉะนั้นเรามาหามุมสีม่วงๆของพี่กัน โยงมา เป็น180ลบกับมุมนี้มุมนี้คือส้มๆคือ15องศาลบกับอีกมุมนึงคือ30องศา เท่ากับ180ลบ45เท่ากับเท่าไหร่135องศาเป็นคำตอบเลยได้หรือยัง ได้เลยถูกปะเพราะว่ามุมตรงนี้เท่ากับมุม ที่เขาต้องการเพราะว่ามันเป็นมุมตรงข้ามกันเขาเรียกมุมตรงข้ามกันนะ โอเคนะดูซิข้อนี้เราคิดมาจากอะไร ข้อนี้อย่างที่พี่บอกคือใช้เทคนิคการไล่มุมไปเรื่อยโดยใช้พื้นฐานของรูปสามเหลี่ยมคือมุมภายในเท่ากับ180องศาแล้วก็ดูสิทั้งด้านทั้งมุมเนี่ยเราไล่อะไรได้เพิ่มอีกบ้างถ้าดูจากมุมเราก็ได้รูป ได้มุมที่เหลือของสามเหลี่ยมมาแล้วก็ถ้าดูจากด้านเราก็ได้รูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วเพิ่มขึ้นมาถูกปะแล้วเราก็หามุมที่เหลือจนสามารถหามุมที่เราต้องการได้โอเคนะ